โอเคทุกคนวันนี้ก็มาอยู่กับเกม eFootball กันอีกเหมือนเดิม แล้วก็กลับมาอีกครั้งสำหรับการจัดอันดับนักเตะ Player of the Week นะ แล้วก็สำหรับรอบนี้มีกองหน้ามา 4 ตัว ในแพ็คมี 11 ตัว แต่ก็กองหน้าไปแล้ว 4 ตัว แล้วก็การกลับมาของเอ็มบัปเป้ร่าง Player of the Week นะ ไม่ต้องเสียเวลาไปเริ่มกันที่ตัวแรกเลยดีกว่าครับ โอเค เปิดมาตัวแรกเลยอีวานเปริซิกเป็น cross specialist ซ้าย 5 ขวา 5 อยู่แล้วตัวนี้ฟอร์ม standard วิ่งช้าไปหน่อยนะ speed 84 acceleration 85 แต่สำหรับคนอายุ 35 แค่นี้ก็ถือว่าเร็วมากนะ dribbling แล้วนี้ก็โอเคอยู่สำหรับปีกต่ำเล่นปีกสูงก็ได้ไม่เอาสไตล์ cross specialist เปิดคมๆอยู่แล้ว finishing 75 ก็ไม่ได้ดูแย่เลยขนาดนั้นนะ skill ยิงก็มี skill เปิด skill ส่ง ไม่มี skill เล่นท่า มี chop turn cut behind turn หมายถึงไม่มี skill เล่นท่าพวก double touch Marseille turn อะไรพวกเนี้ย skill ที่มันเจ๋งๆ แต่ว่า skill แค่นี้สไตล์นี้เอาจริงก็เป็นสไตล์ที่เล่นยากอยู่นะ cross specialist skill อะไรพวกนี้ก็ค่อนข้างที่จะดีเปิดก็ดีซ้าย5ขวา 5 อีกแต่สไตล์นี้ถ้าโดนเป็น tight marking หรือตั้ง man mark อะไรแบบเงี้ย ก็เป็นหมันเลยนะ ตัวนี้เอาจริงผมไม่เฉยๆนะ เพราะว่าวิ่งช้าไปด้วย ถ้ามี speed สัก 90อะไรประมาณนี้ก็คงจะเล่นได้ง่ายกว่านี้นะ มาเปริซิกเฉยๆตัวแรก โอเค ต่อไปก็เป็น Hello Baby กาเบรียลเคซุส Deep Lying เหรอฟอร์ม standard ด้วยโอ้ค่าพลังน้อย มัน 99 เลยนะ จริงๆ เพราะว่ามันก็ 80 ไปปลายๆค่าพลังเลี้ยง dribbling อะไรพวกนี้ finishing แล้วก็ speed acceleration ถึงมันจะไม่ถึง 90 แต่มันก็ 80 ไปปลายๆแต่ก็ไม่มี double touch ด้วยกับเบียลเคซุสเอาจริงเฉยๆนะ ถ้ามันมาเป็นร่างดราก้อนบอลเมื่อก่อนเลยแบบเมื่อก่อนเลย Goal Poacher เก่งกว่าตัวนี้เยอะมากเลยนะ เพราะว่าถ้าจาก skill แล้วค่าพลังประมาณนี้ถ้ามาเป็น Goal Poacher เอาจริงใช้งานได้อยู่นะ แต่ถ้าเป็น Deep Lying ค่าพลังประมาณนี้นะ ไปเล่นโคโลมูอานี่แจกฟรีดีกว่านะสำหรับเคซุสตัวนี้ผมให้เฉยๆนะ ถึง OVR จะ 99 ก็จริงแต่ว่าไม่ไหวจริง Deep Lying แล้วก็เล่น SS ไม่ได้ด้วย ค่าพลังส่งก็ไม่ดีนะ มาเคซุสเฉยๆ ตัวที่ 2 ตัวต่อไปก็อเล็กซานเดอร์โซลอสคู่หูฮาแลนด์ของเรานี่เองฟอร์ม Unwavering แต่เป็น target man ว่ะ เอาจริงเปิดมงจ๋าๆเลยอะ target man speed มี dribbling ก็ได้ 80 นี่สำหรับส่วนสูงประมาณนี้ถือว่าโอเคมากๆแล้วนะ finishing คมต่อให้เอา boost ออกไป ก็ยังวิ่งไวอยู่มันโดนแค่ acceleration แต่ว่าเปิดมงจ๋าๆยิง target man อะ skill ก็กองหน้าชั้นนำอะประมาณนี้ไม่มีdouble touch ก็เถอะ แต่ว่าสไตล์ target man มันไม่ได้จริงๆ มันไม่น่าจะมีคนใช้นะ top serve สัก100คนอาจจะใช้ไม่ถึง 2 คนน่ะสำหรับอเล็กซานเดอร์ซอลอส target man ตัวนี้ผมให้เฉยๆนะ สไตล์มันตายจริง target man เนี่ย เล่นยากมาก มาโซลอสเฉยๆ แต่ว่าแหมยังตัวอื่นมันยังได้ใช้กว่าว่ะผมว่าตัวที่ 3 เลยของเฉยๆ ตัวต่อไปก็อเล็กซานเดอร์เหมือนกันแต่เป็นอีซักฟอร์ม Unwavering ส่วนสูง192 พอๆกันเลยเตี้ยกว่าโซลอสนิดนึง ค่าพลังพอๆกับโซลอสแต่ acceleration ดีกว่าเลี้ยงบอลดีกว่า Physical contact ดี ส่วน skill ก็เหมือนกันเลย แต่ว่าไม่มี double touch นะ แต่อีซักเนี่ยคือฟอร์ม Unwavering แล้วด้วยร่างใหม่ๆ เอาจริงใช้งานได้ดีนะ นี่ก็คือกองหน้าค่าพลังประมาณนี้เลย Goal Poacher speed มีเลี้ยงได้ ยิงคม แต่ว่ามันก็อาจจะดูช้าอยู่นะ แต่ว่าส่วนสูงเท่านี้ speed 89 acceleration 86 อ่ะ มันก็โอเคมากแล้วเทียบกับส่วนสูง แล้วก็ dribbling 88จริงส่วนสูง 192 อ่ะ dribbling ถึงไม่ค่อยถึงนะ ประมาณเนี้ย finishing 90 ก็ดีอยู่แล้วล่ะ ส่วน skill ก็รู้ๆกันอยู่ skill ชั้นนำมันก็จะไม่ใช้งานได้ยังไงอ่ะอเล็กซานเดอร์อิซักตัวนี้ก็ใช้งานได้นะ มาอิซักใช้งานได้เลย โอเค ต่อไปมันชื่ออะไรอ่ะแอนดริวอะไรสักอย่างอ่านผิดก็ขออภัยนะ โกบาซิลเหรอ ฟอร์ม standard ค่า jump 75 ก็โอเคไม่มากกำลังดีเลยด้วย แต่ก็ไม่ได้มากเลยขนาดนั้น ส่วนค่าพลังโกก็ไม่ได้ดูน่าเกลียดอะไร แต่ว่าทำไมมันโอยามัน 95 reflex กับ reach มัน 89 ก็จริง passing 82 แต่อย่างอื่นมันก็ดูดีอยู่นะ แต่ว่าไม่มี skill ออกบอล แต่ว่าถ้าดูภาพรวมแล้วมันก็เฉยๆแหละ แต่ก็โกเป็นตำแหน่งที่มันก็ต้องลองเล่นเองไง ตำแหน่งเนี้ย มาโกบาซิลแอนดรู มามันไม่ดีหรอก มันค่าพลังมันก็โอเคอยู่อะแต่มาเฉยๆอยู่ข้างหลังโซลอสเลย โอเค ตัวต่อไปก็เป็นมอร์แกนโรเจอร์ส speed ดีแต่ว่ามัน boost นะ boost นี้ไม่โดน speed นะ ต่อให้ผมว่า boost ออกไปนะ speed ประมาณนี้ defense ประมาณนี้ skill เกมรุกมัน 80 ไปปลายๆมันเลยนะ แล้วทีเด็ดคือ physical contact 83 hole player ถนัด 2 เท้าด้วยใส่5ขอ5 finishing 82 ส่วน skill double touch through passing long range curler long range shooting one touch pass skill ส่ง skill เล่นท่า และค่าพลังขนาดนี้ไม่ boost ก็ยังเก่ง แล้วร่างนี้เล่น AMF ได้นะ Hole player ไม่ off style พูดแล้วจะเหมือนอวยนะ แต่ตัวนี้เล่นง่ายกว่าจูดเบลลิงแฮมอีกนะ ความแข็งแกร่ง 83อ่ะมอร์แกนโรเจอร์ตัวนี้ใช้งานได้แล้วใช้งานได้ดีมากๆเลยด้วย ถ้ามาเป็นฟอร์ม Unwavering ผมมีสิทธิ์ให้สุดโหดอยู่นะ มาโรเจอร์อยู่ข้างหน้าอีซักเลย ตัวต่อไปก็อัลฟองโซเดวีฟอร์มหัวตกว่ะแบ็กบุก offensive wing back แต่ฟอร์มหัวตกนะ inconsistent speed ดีเลยล่ะสรรพคุณเดวี่ defense มันก็กลางๆอ่ะแบ็กบุกประมาณนี้ก็พอแล้ว เลี้ยง 88 กับ speed เท่านี้ก็วิ่งจุ๊ๆอยู่นะ แต่เปิด 80 มันก็ไม่ได้สายเปิดในขนาดนั้น แต่ว่ามันมี skill เปิดอยู่นะ ยิง 75 ถือว่ายิงคมสำหรับแบ็กบุกเลยแหละ skill ก็รู้มือกันอยู่แล้วว่าเดวี่ double touch มีอะไรพวกนี้ skill เปิด มี through passing มี sliding tackle skill เกมรับแถมมาให้นิดหน่อย แต่ประเด็นคือฟอร์มมันหัวตกอ่ะ พิจารณาจากค่าพลังแล้ว speed ดี physical contact อะไรพวกนี้ก็ค่อนข้างดี dribbling เปิดได้นิดหน่อยยิงได้ค่าพลังเกมรับมี แล้วก็ skill ที่ค่อนข้างจะโอเคมากสำหรับแบ็กบุกมันก็ใช้งานได้จริงๆแหละอัลฟองโซเดวี่แต่หัวมันตกอ่ะ ก็ไปลุ้นฟอร์มมาหน่อยแล้วกันหลังจากอาทิตย์นี้แล้วอ่ะ มาอัลฟองโซเดวีอยู่ข้างหลังอีซักเลย โอเคตัวไปมันชื่ออะไรไม่รู้มันฮุยเส้นฮุยเส้นอะไรอ่านผิดก็ขออภัยนะ แต่เห็นตัวนี้แล้วเจ็บจี๊ดเลย ฟอร์มไซส์5ขวา5ด้วยนะตัวนี้ ฟอร์ม standard speed 78 มันก็ไม่ได้ช้า แต่มันก็ไม่ได้ไวเลยอะ78 สมัยนี้มันก็วิ่งตามตัวอื่นไม่ทันนะ ค่า defense ก็ไม่ได้โหดเลยส่วนสูงดีแหละ physical contact jump มาแล้วพวกนี้ก็ค่อนข้างที่จะโอเค destroyer skill เกมรับมี 1 2 3 4 5 6 หายไป 2 skill เอาจริงค่าพลังไม่ถึงกับดีเลยนะ ตัวเนี้ยค่อนข้างที่จะ ออกไปทางที่ใช้งานไม่ได้เลย แต่ว่าให้เป็นเฉยๆแล้วกันนะ มันถนัดสองเท้าใส่5กว่า5ผมชอบนักเตะสองเท้า มาดีน เป็นเฉยๆ อยู่ข้างหลังแอนดรูเลย โอเค ตัวต่อไปก็โดมินิกสโบสไล hole player ซ้าย5ขวา5ค่าพลังดีมากเลยแหละ ไม่ boost ก็ดูดีแต่สโบสไลเป็นตัวที่ค่อนข้างใช้งานยากอยู่นะ ผมไม่รู้ทำไมแต่ถ้าดูจากค่าพลังแล้วเทียบเทียบแล้วมันดูเล่นยากกว่าโรเจอร์เมื่อกี้อีกนะ skill ก็ long range curler long range shooting through passing มี mark say turn chop turn แต่ว่ามันสอง skill นี้มันอยู่ด้วยกันมันกดยาก ไม่มี double touch นะร่างนี้ค่าพลัง defense ก็เผื่อไว้เล่น CM ได้อยู่ hole player ไม่ off style ในเรื่องของการใช้งาน skill ประมาณนี้กับค่าพลังประมาณนี้ต่อให้ไม่ boost นะ ก็ใช้งานได้ดีเลยนะ แต่ก็ขอบอกตามตรงนะ ว่าอ่อนกว่าโรเจอร์นะโรเจอร์ใช้งานได้ง่ายกว่าตัวนี้จริงๆ มาสโบ สโบอยู่ข้างหลังอีซักเลย ตัวต่อไปก็เปาโลดีบาร่า ยังไม่ต้องวิเคราะห์ค่าพลังทุกคนก็คงจะเดาอะไรใช่ไหม ว่ามันอยู่ประมาณไหน ผมพูดเลยมันอยู่สุดโหดนะ speed มี acceleration ได้ dribbling tight possession อะไรพวกนี้ball control ดี offensive awareness 91อ่ะ เล่น SS อย่างตึงอ่ะครีเอทีฟตัวเนี้ย ส่งก็ดี เปิดก็ได้ยิง 85 ก็คม ส่วน skill ก็เหลือๆ double touch long range curler มี through passing แค่นี้ก็เพียงพอสำหรับตำแหน่ง SS แล้ว ค่อนข้างที่จะสุดโหดมากๆเลยแหละ skill อื่นไม่ต้องดูเลย ผมดูแค่double touch กับ through passing หลักๆ แล้วก็ speed มี dribbling ได้ส่งดีก็ยิงคมนะเปาโลดิเบล่าแล้วร่างนี้ฟอร์ม unwavering แล้วด้วยหลังๆ จากเคยเกือบหลับนะ เมื่อก่อนช่วงหนึ่งดิเบล่าเป็นฟอร์มหัวตกนะ inconsistent แทบจะทุกร่างเลยระดับดิเบล่าตอนนี้ใช้งานได้ดีมากๆเลยด้วย ระดับสุดโหดเลยแหละ มาเปาโลดิเบล่าสุดโหดของแพ็คเลยว่า ส่วนตัวสุดท้ายในแพ็คก็สุดโหดแหละเอ็มบัปเป้มันเก่งทุกตัว แล้วก็ตัวสุดท้ายของแพ็คนะคีริยันเอ็มบัปเป้หรือปาเป้ของเรานี่เอง ฟอร์ม unwavering ถนัดเท้าเดียวเท้าหนึ่งเท้าสี่ ส่วนสูง178 speed acceleration ก็อย่างตึง stamina 84ร่างเนี้ย physical 71 ก็ถือว่าไม่ได้ บางเลยค่ะนะร่างอื่นมัน 69 60 กว่าๆอยู่นะ dribbling 90 ดี ball control ในพวกนี้ tight possession ถึงจะดู 80 น้อยๆ ไปหน่อย แต่มันก็โอเค finishing 91 offensive awareness 92 หาช่องตึงๆ ส่วน skill ก็long range shooting double touch เอ็มบัปเป้มี one touch pass ด้วยนะร่างนี้ แต่ว่าไม่มีsole control นะเอ็มบัปเป้อะแต่สำหรับกองหน้าสไตล์ goal poacher ที่ฟอร์ม unwavering วิ่งไว ไวมากๆ เลี้ยงได้ เลี้ยงได้ดีมากๆเลยด้วย ยิงคม 91 ก็คมมากๆเลยด้วย แล้วก็ skill เล่นท่า skill ยิงนิดหน่อยแถมมา มันจะไม่สุดโหดยังไงเอ็มบัปเป้ไม่ว่าจะมาร่างไหนๆอ่ะมันก็สุดโหดทุกตัวเลยเอ็มบัปเป้อ่ะมาเอ็มบัปเป้สุดโหดของแพ็คเลยแต่ อยากให้ดิบาร่าดีกว่านะ เพราะดิบาร่ามันน่าใช้จริง ผมให้ดิบาร่าอยู่ข้างบนนะ เอ็มบัปเป้อยู่ตัวที่ 2 นี่แหละ โอเค ทุกคนก็จบไปแล้วนะสำหรับการจัดอันดับนักเตะ Player of the Week นะสำหรับรอบนี้มันมีเอ็มบัปเป้กลับมาแล้ว แต่ว่าตัวที่ผมอยากได้จริงๆนะ คือโรเจอร์กับดิบาร่านะ แต่ถ้าเอ็มบัปเป้มาก็ไม่ติดแต่ก็คงไม่ได้ใช้นะ เพราะว่าผมมีเอ็มบัปเป้ร่างที่เก่งกว่านี้แล้ว ก็เหมือนเดิมนะทุกคนที่ผมจะอันดับไปทั้งหมดอ่ะไม่ต้องเชื่อนะ เปิดได้ตัวไหนก็ไปลองเล่นกันเองดูก่อน เพราะว่าแต่ละคนอ่ะมันมีนักเตะที่เล่นเข้ามือไงเล่นไม่เข้ามือไงไม่เหมือนกันนะ ก็โอเค ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณทุกคนที่คอยกดไลค์กด subscribe ผมนะครับ วันนี้ไปแค่นี้ แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับ